เราจะมาทำความสะอาดคาซิกกันนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะคราบสกปรก คราบสกปรกนะคะ ทั้งตัวเลยนะคะ ลูกค้า นี่ก็ด้วยนะคะ เราต้องทำความสะอาดทั้งตัวอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า เราจะใช้สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋ารองเท้าได้นะคะ ใช้ทำความสะอาดผลิตภัณฑ์เอ่อที่เกี่ยวกับผ้านะคะ ที่เกี่ยวกับเป็นผ้าเป็น ไม่ใช่เครื่องหนังอะค่ะ ใช้ได้นะคะเนี่ยนะคะ ฉีดทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ลูกค้า ให้ทั่วทั้งตัวเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราทำความสะอาดกัน เราจะมาให้ดูนะคะว่าคราบสกปรกพวกนี้จะหลุดไหม จะสะอาดสีใสเหมือนเดิมไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ เรามาดูผลงานกันนะคะ หลังจากที่ทำความสะอาดคาซิกนะคะ คราบสกปรกต่างๆที่ติดอยู่ก็หลุดไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สะอาดขึ้นเลยนะคะ ลูกค้า ทั้งตัวเลยนะคะ ใช้สเปรย์ทำความสะอาดกระเป๋าและรองเท้าได้ของร้านมีมีซักอบรีดนะคะ นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆและผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ